จากลักษณะสัดส่วนของนิ้วมือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้คุณมีลักษณะบุคลิกที่เด่นชัดคือคุณจะเป็นคนที่มีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ในด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตายคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดีแต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดเรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะหากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรักคุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆซึ่งคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่ายและด้วยที่คุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าเป็นการตัดสินใจด้วยความรู้สึกและอารมณ์คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะนิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสารสติปัญญามีความคิดสร้างสรรค์และบ่งบอกถึงจิตใจที่ว่องไวรวมถึงความสามารถในการสื่อสารที่ดี อย่างไรก็ตามหากนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนางอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสารและความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชนตอนเด็กๆคุณอาจจะอายที่ต้องไปพูดหน้าชั้นเรียน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆคุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวคุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่ทำงานได้อย่างอิสระ เช่นการวิจัยการเขียนหรือด้านเทคนิค แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรือความสามารถในการปรับตัวสูงลักษณะนิ้วมือนี้มีอัตราส่วนนิ้วเรียกว่าแกมมาซึ่งมีลักษณะนิ้วดังนี้คือ นิ้วกลางยาวกว่าทั้งนิ้วนางและนิ้วชี้และนิ้วก้อยที่ยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือรูปแบบนิ้วนี้อาจเรียกว่ามือของวิศวกรหรือมือเชิงตรรกะ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับความสามารถในการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา คุณจะมีความภูมิใจในความทะเยอทะยานของคุณ ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วนางที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงบุคลิกที่ดูสงบและชอบเก็บตัวมากกว่า นิ้วก้อยที่มีความยาวพอๆกับนิ้วหัวแม่มือบอกถึงความสามารถนำวิธีการปฏิบัติและความสมดุลมาปรับใช้ในชีวิตได้ ในขณะที่นิ้วนางและนิ้วชี้ที่ยาวเท่ากันบ่งบอกว่าคุณมีแนวทางดำเนินชีวิตที่รอบด้านและหลากหลาย รูปทรงมือแบบนี้เหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานจริงลงมือปฏิบัติและความคิดสร้างสรรค์ เช่น วิศวกรรมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือสถาปัตยกรรมการบัญชี ลักษณะเด่นมากของคุณคือมีความสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีกับงานใหม่ๆ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการหาทางออกที่สร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง